ตกแล้ว
เนาะ
เราไปชมมันไม่รอด เวลาคำตอบวัดดักเลยกูเฮ้ย ไม่รอดเลย
เบิกมวย
เฮ้ย เบอร์อาเจน บ่ตกได้ไปเลย ก็ มีเกียร์มาต่อ เกียร์ทางปีน เกียร์เนี่ย
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย แน่ ใครมา อะไร หิวก็ทำอะไรกินไปวะ ทำอะไรกินไป ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงฉันบ้างไหม
เจ้าไปบอกเลย
สวัสดีคนดู 1 ล้านคน มาดูธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ฝนตก จับละเดี๋ยวพ่อ เจ้าตูบวิ่งผ่าสายฝนเลย อ่ะ ปุ้มปุ้ย อันนี้มา นู่น มาแล้ว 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 ปุ้มปุ้ยมาแล้ว มานี่ มานี่เลย แหน โยนไปทำไมโต พายุเข้า 2-3 วัน จากที่แล้งมานานข้าวเกือบตายหมด สวัสดีคนดู อุ้ย ได้แล้ว
ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาอะไร ยี่ ไตรวะ ปลานิลที่เลี้ยงแล้ว
ตัวใหญ่ว่าไปอย่าง ตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียวเอง สวัสดีคนดู
ย่อยเนี่ยที่เนี่ย
ต้องเอาก็ได้
เอาตัวหยดชี้นี่สิ
อุ้ย โอ้ย มันเสียแล้ว ไม่เอานะ เสีย มันเสีย ถูกแต่อันเล็กนะ อันใหญ่ไม่ถูก พอจับละเด้อ
คุณน่าถ่าย อร่อยเลย น่ารัก
ปลา
Anu, kan sai troh, troh tu pernah nyutai, ma troh tu troh kur yang anu. ตักตั้งล่าง ไอ้สมคนนี้
ปลา
เห็นไหมลูก
ปลา ปลา
ปลาเหรอ ปลา จุ๊บปูก่อน อร่อยไหม
อ
ร่อย เฮ้ย เก่งมากเลย อร่อย
ปลา ปลา
ปลา ปลา
ปลา ปลา ปลา ปลา
จะได้กี่ตัวเนาะ จะได้ตัวหนึ่งไหม
ปลา ปลา
อย่าปีน
ปลา
ปลา อะไรครับ ไหน
ถูกแล้วเนี่ย ปลาใหญ่ตัวเล็ก
เบ็ดนะ
ทำไมอยู่เฉยๆ
ถูกอะไรไม่เห็นมีกระเริกเลย โน ไม่ไป ไม่ไป นี่มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ อย่า ฝนตกไม่เอา ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงฉันบ้างไหม ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงฉันบ้างไหม สวัสดีตอนเย็นๆ นะคะ สวัสดีคนดูทุกท่าน วันนี้ก็ใส่เบ็ด សន្ទុយភាសាសៀមគេថាអីវ៉ា เบ็ดដូចគ្នាឯង
ปลา
ไหนปลา มีแต่ขยะที่หนูทิ้งไปน่ะ
ไม่สวยเลย เอาขยะทิ้งในสระ
ปลา
ใครสั่งใครสอนเนี่ย
หนู
วันนี้จะได้ปลากินไหมเนาะ
ได้แล้วตัวหนึ่งอะ แต่ไม่อยากกิน <laughs> ได้แล้วตัวหนึ่ง ไม่อยากกิน มันเล็กเกิน
เฮ้ยแพะ
<laughs>
แชร์
<laughs>
แชร์ แก้ว แก้ว เอาโทรศัพท์แม่มาหน่อยสิ สีแดง ครับ ไหน จะไปไหน ไปไม่ได้ ฝนตก ก็ชาร์จ ก็ให้ชาร์จไม่ใช่เหรอ ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงฉันบ้างไหม หนูจะไปไหน มานี่
ปลา
ปลาเดี๋ยวนั่น เดี๋ยวตาจับให้ นั่งลง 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 นั่งลง
ปลา
ไปเลย ไปเลย งับ เอ๊ะ